ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากกับ Benz NK Mega Sale 2025 ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะเป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับกับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG รุ่น Facelift คันนี้เลยนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 1,290,000 บาท วันนี้นะครับ Benz NK Mega Sale ลดไปเลยครับ 100,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 41,000 กิโลนะครับ ใช้ในเมืองก็คล่องแคล่วนะครับ ใช้ออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับมารหัส 250 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบ 211 แรงม้านะครับ แรงบิด 320 นิวตันเมตร กันชนหน้า AMG ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ นี่สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในรุ่น Facelift นะครับ กระจังหน้าแบบทรงสปอร์ตนะครับผมล้อแม็กนะครับเป็น Multi Spoke Bicolor นะครับขนาดถึง 19 นิ้วด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวดิสเบรกก็เป็นแบบเจาะรูระบายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ออกแนวสปอร์ตเลยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับออปชั่นไม่หมดเท่านั้นนะครับหลังคาด้านบนก็เป็น Panoramic Glass Roof สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันในรุ่น Facelift เนี่ยจะให้ตัว Keyless Go มาให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่นะครับนี่มีความมนมากยิ่งขึ้นนะครับกันชนด้านหลังก็เป็นแบบ AMG นะครับมีปลายท่อคู่อลูมิเนียมให้เรียบร้อยนะครับฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้เลยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้นะครับนี่ถ้าถุงกอล์ฟอาจจะต้องพับเบาะไปนะครับผมตัวนี้ประมาณนี้สำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benznk.com ของเราได้เลยนะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า 200 คันครับหรือสนใจ GLA 250 Facelift คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับเป็นหนัง Black Artico ผสม Dinamica Microfiber ตรงกลางนะครับทำให้นั่งนุ่มสบายนะครับเดิน stitch ได้สีแดงแบบสปอร์ตเลยนะครับเบาะมาพร้อมกับตัว Memory Package นะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมตำแหน่งเมมได้ 3 จุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับรุ่น Facelift ก็เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตท้ายตัดเรียบร้อยนะครับนี่เดินด้ายสีแดงเหมือนกันมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับโอเคหน้าจอมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้หรือว่า Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้นะครับมีตัวกล้องถอยหลังนะครับตัวนี้โอเคอุณหภูมิแอร์นะครับปรับแยกซ้ายขวาได้อิสระเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็น แอร์แบบตัวเลขดิจิตอลด้วยนะครับตัวนี้Dynamic Select จะมี 4 โหมดด้วยกันนะครับ จะขับ Comfort หรือว่าจะขับ Sport ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ แล้วก็มีเพิ่มมานะครับ ก็คือไฟ Ambient Light ในรถนะครับ สามารถปรับได้ 12 สีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังกว้างนะครับ นั่งสบายประมาณนี้เลยนะครับ จะใหญ่กว่าตัว CLA 250 นะครับผม ตัวเบาะก็ดีไซน์วัสดุเดียวกันกับตัวเบาะคู่หน้าเลยนะครับ รองรับ ISOFIX ใส่คาร์ซีทเด็กได้ทั้ง 2 ฝั่ง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สรุปรถกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับ Benz NK Mega Sale 2025 นะครับ กับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG รุ่น Facelift นะครับ รถปี 2018 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 41,000 กิโล ราคาปกติอยู่ที่ 1,290,000 บาท ลดไปเลยครับ 100,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆเพียงแค่ 1,190,000 บาทนะครับ กับ GLA 250 AMG คันนี้ บอกได้คำเดียวนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ มาที่ Benz NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ